สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย เรื่องราวป้าบัวผันก็ไม่จบง่ายๆนะครับมีตัวละครเพิ่มมาเยอะแยะมากมาย และกรณีนี้นะครับตั้งแต่ตำรวจจับจับแพะนะก็คือไอ้เปียกเนี่ย ไอ้เปียกไอ้เปียกเขาคือผัวป้าบัวผัน ไอ้เปียกที่มาสารภาพแล้วมันก็เล่าเรื่องราวต่างๆได้เหมือนเหตุการณ์จริงๆตำรวจก็ออกมาแฉนะครับตั้งแต่ผู้บัง ผู้บังคับไม่ใช่ผู้บังคับการผู้บัญชาการภาค ผู้บังคับการจังหวัด ผู้กำกับ สามคนสามประสานเป็นเสียงเดียวกันเลยออกมาแฉแล้วออกมาไม่ใช่ออกมาแฉออกมาแฉ แล้วก็ยังมีต่อว่าต่อขานไอ้นักข่าวอีก ไอ้นักข่าวช่องแปดน่ะชื่อว่าณัฐดนัยอ่ะ หาว่าไปได้กล้องวงจรปิดมาได้ยังไงโอ้ ก็แทนที่จะไปชื่นชมเขา ก็ไปแบบ พูดตามไม่ค่อยดีกับเขานะครับผมจะบอกให้นะยิ่งออกมาแฉ มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเพราะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเขาเชื่อตำรวจหรอกครับ ไม่มีหรอก เพราะว่าจะเป็นไปได้ไงว่าไอ้เปียกเนี่ยมันมาเล่าเหตุการณ์แม่งตรงเหมือนเหตุการณ์เลยแต่เปลี่ยนจากไอ้เปียกเนี่ย มาเป็น ไอ้เยาวชนห้าตัว นะ มีใครบ้างมีไอ้บิ๊กมีไอ้โกะมีไอ้เชนมีไอ้แบงค์มีไอ้กัต นะเยาวชนห้าตัวเนี่ย ที่ มันคงไม่ใช่คนน่ะ นรกส่งมันมาเกิดจริงๆเลย นะ แล้วปรากฏว่าเมื่อเจาะลึกไปนะ ไอ้กลุ่มเนี่ยมันมีประมาณยี่สิบคน กลุ่มไอ้เด็กเลวเนี่ย ยี่สิบคนแล้วก็มักจะมาซ่องสุมกันที่บ้านไอ้แบงค์ อะมา แดกน้ำกระท่อมกัน มามั่วสุมกันมาเปิดเพลงเสียงดัง เมื่อกี้ก็ทะเลาะกันเองเมาแล้วแม่งก็ทะเลาะกันเองตีกันเองฟันกันเอง แล้วยังมีการข่มขู่ชาวบ้านอีกนะมึงนี่เจ๋งจริงๆร้ายจริงๆแล้วไม่รู้มันอยู่ใน สถานที่นี้ได้ยังไงผู้กำกับทำอะไรอยู่ ผู้บังคับการจังหวัดทำอะไรอยู่ปล่อยไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้แม่งอาละวาดอย่างนี้มานานแล้วนะ ถึงเป็นคดีความก็มีหลายคดีด้วยกัน นะที่ไปเกี่ยวพันกับกลุ่มนี้ แล้วคนหนึ่งมันเป็นลูกตำรวจ ตำรวจเป็นร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอกก็ไม่รู้ ไอ้ผู้กำกับหรือผู้บังคับการจังหวัดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละมาบอกว่า ตำรวจ คนนี้เป็นตำรวจน้ำดี น้ำดี ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีไม่ได้ไปช่วยเหลือเยาวชนแบบนี้หรอกไอ้พวกนี้หรอก นะ แล้วยังไง บิ๊กโจ๊กต้องออกมาบัญชาการเองแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาถามไอ้เปียกต่อหน้าสื่อมวลชนมีการทำคบทำคลิปทำไมกันวะไม่ไปปิดห้องคุยกันวะ ฮะบิ๊กโจ๊ก มาถามทำไมเขาก็ไม่เข้าใจมาถามเพื่ออะไรอ่ะ ปิดห้องคุยกันก็รู้เรื่องแล้วหรือเปล่าวะได้เค้นมันอะไรมันอ่ะ เอาใช่ไหมได้ขู่มันอ่ะ ให้มันเล่าความจริงอ่ะ ว่าใครอ่ะเป็นคนสั่งการมึงรับเงินจากใครมึงอาจไม่รับเงินมึงรับเหล้าจากใครมาแดก ตอนนี้นะญาติโกโหติกาแม่งโผล่กันมาเต็มเลยไม่ว่าจะญาติของป้าบัวผันไม่ว่าญาติของไอ้เปียก โผล่กันมาเต็มเลยแต่ก่อนไม่รู้หายหัวกันไปไหนหมด มันเรียกร้องขอความเป็นธรรม อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้บ้านเมืองเราถ้าเกิดว่าป้าบัวผันตายมีเงินเยียวยาสักล้านหนึ่งมึงต้องมาทะเลาะกันแน่เลยแย่งกันเป็นญาติป้าบัวผันน่ะ อย่างนั้นเหรอวะ แล้วแต่ก่อนแกเดินป๊อกๆอยู่ในตลาดไปขอข้าวแม่ค้ากินอะไรกิน แล้วมึงหายหัวไปไหนกันหมดวะไอ้ญาติโกโหติกาทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้ก็มานับญาติเลยทีเดียว นะ แล้วก็ออกมาขอโทษ ดีที่สุดอย่าออกมาแถ เพราะแค่นี้ก็ทำให้วงการตำรวจเจ็บช้ำมากมายไปแล้ว นะแล้วก็ คุณอนุทินชาญวีรกูลคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่จะปราบอิทธิพลน่ะมันมีเด็กกลุ่มนี้ยี่สิบคนอยู่ในพื้นที่นี้ แล้วมันยังไงอ่ะ ไอ้พวกนี้เป็นผู้มีอิทธิพล มันนึกจะเตะใครก็ได้มึงนึกจะตบใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ ไอ้เด็กนรกไอ้เด็กเวรพวกนี้ อยากจะรู้มึงใจถึงจริงหรือเปล่าอยากรู้จริงๆอ่ะมึงไปเป็นฝูงไง มึงใจถึงจริงมึงต้องคนเดียวเดียวเดียว อ่ะ มึงพวกมากอ่ะ ไอ้จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะมึงสนุกสงสัยแม่งเมา ถึงพ่อของ ไอ้คนที่ก่อเรื่องในกลุ่มเนี่ยถึงจะเป็นคนดีเป็นหาอะไรก็ต้องลงโทษต้องปลดแม่งออกจากตำรวจ ผู้กำกับก็คงจะอยู่ไม่ได้หรอกไปเป็นผู้กำกับกองอำนวยการในภาคเหอะ เอาจริงๆ เพราะว่ามีคนตายคนหนึ่งอะแล้วผู้กำกับไปอยู่ตรงไหนอะ แล้วก็อ้างว่าได้กล้องวงจรปิดวันที่สิบสอง อ่า แต่หลังจากนั้นวันที่สิบสามมึงพาไอ้เปียก ไปอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ไปอะไรก็ไม่รู้อะไปพาไปชี้จุด ทำนู่นทำนี่นั่นแหละ อ้าวแล้ววันที่สิบสองมึงมีกล้องวงจรปิดมึงก็รู้อยู่แล้วเปล่าวะว่าไอ้เปียกนี่ไม่ได้ทำคืออย่าแถมันเข้าตัวยิ่งไปรบกับช่องแปดไปรบกับไอ้พุทธาภิวันเนี่ยไม่คุ้มหรอก และนักข่าวคนนี้ชื่อนัทดนัยเนี่ยมันอยู่ช่องแปด แล้วมันไปเอากล้องวงจรปิดหน้าเซเว่นได้แม่งเก่งกว่าตำรวจไงตำรวจแม่งต้องทำเรื่องขออนุญาต ไอ้นัทดนัยนี่ไม่ต้อง ไปคุยกับผู้จัดการขอดูได้เลยใครแม่งเจ๋งกว่ากันวะ อะ ตำรวจทำไม <laughs> ต้องไปทำลงทำเรื่องหาเหวอะไรวะ ไม่เห็นยากเลยก็เดินไปหาผู้จัดการไว้ขอกูขอดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวหนังสือตามมาที่หลังทำหนังสือแม่งก็ทำแม่งสิบนาทีก็เสร็จพิมพ์ป๊อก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 มันก็มีแบบฟอร์มอยู่แล้วเปล่าว่าขอดูกล้องวงจรปิดอ่ะ ใช่ป่ะลายเซ็นแม่งก็มีอยู่แล้ว อ่ะ ลายเซ็นผู้กำกับมันก็มีอยู่แล้ว ใช่ป่ะเออมันไม่เห็นมียากแล้วยิ่งออกมายิ่งออกมาก็ยิ่งแย่ไปหมดเลยแล้วยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ บิ๊กต่อว่าไง ไม่ต้องลงลงโทษอะไรเหรอ เออถ้าเป็นคดีบ่อนบ่อนโดนย้ายใช่ไหมแต่เป็นคดีนี้แม่งร้ายแรงกว่าบ่อนอีกนะ เปิดบ่อนนี่ไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ย เปิดบ่อนนี่ไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้ใครมาเล่นนะเว้ย ยังโดนย้ายเลยห้าเสือ ไอ้นี่เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอบิ๊กโจ๊กมาทำไม บิ๊กโจ๊กมาเพื่ออะไร เรื่องแค่นี้ทำไมต้องถึงขั้นบิ๊กโจ๊กด้วย นะ แล้วไปมาพึ่งไม่ได้เราต้องพึ่งกันจอมพลังเราต้องพึ่งเอกสายไหมต้องรอด เราต้องพึ่งกรรชัยกำเนิดพลอย อย่างนั้นเหรอ ก็แต่งตั้งให้พวกนี้มันมาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย ฮะ ให้กรรชัยสมัครแล้วก็มาเป็น ให้มาเป็นกตรก็ได้ พวกกันจอมพลังพวกเอกสายไหมเนี่ย เอาอย่างนั้นเลยไหม อย่าออกมาแถ ออกมายอมรับผิด ว่าบกพร่อง นะพวกตำรวจทั้งหลาย อย่ามาแถอย่ามาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันไม่มีใครเขาโง่หรอกไอ้เปียกมันจะมาเล่าเป็นตุเป็นตะได้ไงมีใครไปเข้าฝันมันเหรอว่าว่าถึงตรงนี้มันต้องเอาเก้าอี้ทุบตรงนี้มันต้องลากไปตรงนู้นกดน้ำตรงนี้ไอ้เปียกมันรู้ได้ไงแม่งเมาหยำเปไม่รู้หาเหวอี้อะไรอยู่แล้ว อ่ะยิ่งออกมาพูดมันก็ยิ่งมัดตัวไอ้เปียกเนี่ยต้องติดคุกด้วย แล้วก็ไอ้ตำรวจ ที่เขียนบทเขียนสคริปต์ไอ้เปียกต้องติดคุกด้วย นะ และญาติโกโหติกาทั้งหลายก็ออกมาขอโทษสังคมด้วยว่ามึง ปล่อยให้ญาติมึงโดนเขาตีตายเพราะมึงไม่ดูแล มึงปล่อยเขาอดอยากมึงปล่อยเขาเนื้อตัวมอมแมม อ่า อ่าอย่าออกมาเลยขอความเป็นทงเป็นธรรมหาเหวอะไรเขาตายไปแล้ว เขาตายไปแล้วป้าบัวผันน่ะ เขาไปสบายแล้ว พวกมึงไม่ต้องขอความเป็นธรรมอะไรเขาหรอก นะเขาจัดการอยู่แล้วพอเรื่องมันเป็นถึงสื่อมวลชนมึงไม่ต้องมาร้องแรกแหกกระเชิญอะไรหรอกมันต้องได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้วถ้ามันเป็นข่าวโดยเฉพาะพุทธภาวิวันมันไม่เอาไว้หรอก และตำรวจนะ ผู้ผู้กำกับผู้บังคับการจังหวัด พวกผู้บัญชาการภาค ไอ้พุทธอภิวันมันไม่กลัวพวกมึงหรอก ไม่ใช่พวกมึงไม่กลัวพวกคุณหรอกผมจะบอกให้ผบตรมันยังไม่กลัวเลย เข้าใจป่ะ อ่า เรื่องนี้ก็ต้องขอชื่นชมขอขอบคุณสื่อมวลชนทั้งหมดนะ ขอบคุณที่เอาเรื่องเอาราวขอบคุณก่อนการจอมพลัง ขอบคุณในพุทธะขอบคุณนัดดันใด ที่ทำให้ความจริงปรากฏให้ความจริงกระจ่าง นะ แล้วก็ไอ้เหี้ยสี่ท่าตัวเนี่ยมันยังไงอ่ะ ไอ้ศักไอ้โกะไอ้เชนไอ้แบงค์ไอ้กัดเนี่ยมันยังไงเนี่ยจะทำยังไงมันมันก็แค่ไปอยู่ในสถานพินิจน่ะมึงก็เป็นหัวโจกในสถานพินิจมึงก็ไปเรียน ไปเพิ่มเติมวิทยายุทธออกมามึงก็ได้เป็นโจรเต็มตัวอย่างนั้นเหรอ แก้กฎหมายกันหน่อยนะสส สสก้าวไกลสสเพื่อไทยสส ทั้งหมดนี่แหละแก้กฎหมายกันหน่อยนะ หรือจะรอให้ไอ้เด็กเยาวชนส้นตีนพวกนี้ไปกระทืบพ่อกระทืบแม่พวกคุณก่อนถึงจะแก้กฎหมาย เหรอ พอหยุดหยุดไอ้ชั้นสิบสี่พักหนึ่งเหอะนะ หยุดหยุดไอ้ อะไรนะ ไอ้ดิจิตอลหมื่นบาทพักหนึ่งเหอะ ลานบิดหยุดพักหนึ่งเหอะ มาคุยเรื่องนี้หน่อยสวด้วย อ่ะ คุยเรื่องนี้กันหน่อย คุยเรื่องจะจัดการจะพัฒนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไง บิ๊กต่ออาสาเข้ามาแล้ว ก็ทำอะไรให้มันไว้ลายหน่อยเหลืออีกแป๊บเดียวไม่กี่เดือนก็จะจบแล้ว ให้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง นะ สมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เขาเป็นผบตรเขายังเปลี่ยนแปลงอะไรให้เห็น นะ อ่ะ แล้วเรื่องนี้ ก็ต้องถึงมือบิ๊กโจ๊กเหรอวะ ต้องบิ๊กโจ๊กต้องมาสัมภาษณ์เองเหรอวะ โอ้ โอเค อ่าก็คงยังไม่จบง่ายๆหรอกนะครับเดี๋ยวมันก็จะมี หนังม้วนนี้ก็ยังไปอีกยาว ไปอีกยาวผมก็จะสรุปให้ว่าตำรวจออกมาขอโทษผบตรบิ๊กต่อออกมาขอโทษ สังคม ว่าตำรวจบกพร่อง และตำรวจที่ผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะ ต้องโดนลงโทษ เป็นตำรวจและจัดการไอ้เยาวชนพวกนี้ไม่ได้ ทั้งๆที่มันมีแหลกลังของมัน มีบ้านอยู่ไอ้บ้านไอ้ในแบงค์เนี่ยไอ้แบงค์เนี่ยไอ้เหี้ยแบงค์เนี่ย ฮะ ก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ปล่อยให้มีไปไปกระทืบคนตาย บกพร่องจริงๆนะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมครับ ซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิต เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท รวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูไว้ทั้งหมด เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และหมาจรจัดนะครับผมติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยามครับให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทปลุกเสกสามวาระใส่ตลบอย่างสวยนะครับ วาระแรกวัดราชบูรณะวาระที่สอง วัดนางพญาวาระที่สามวัดราชมณฑปนะครับเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันกองทุนอิสรพลไม่รับบริจาค นะครับผมก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยมีสินค้าเยอะแยะมากมายอันนี้มีสินค้าตัวใหม่ น้ำพริกกากหมู นะกำลังทำเดี๋ยวก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ฟังกันนะครับผมสุดท้ายอยากบอกพวกเราทุกคนว่าชีวิตของแต่ละคนนะ ค้นหาตัวเองให้พบ ค้นหาตัวเองให้พบและอย่าไปกลัวใครอย่าไปสนใจใครหน้าอินหน้าพรหมเกิดมาชีวิตหนึ่งแม่งก็แค่ตาย ไม่โดนกระทืบตายแม่งรถชนตายเป็นเอดส์ตายเป็นโควิดตายเพราะฉะนั้นมันต้องตายอยู่แล้ว อย่าไปกลัวใครโดยเฉพาะคนแม่งคนเลวคนระยำคนที่แม่งเบ่ง คนที่แม่งชอบด้อยค่าคน อย่าไปกลัวแม่งสักคน ผมจะบอกให้แล้วชีวิตเราอ่ะ จะมีความสุขและจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาถ้าเราค้นหาตัวเองพบ ลุยกันต่อไปครับขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้